ตัวเตานะครับ ตัวเตานะครับ ตัวนี้เป็น อ่าเรียกว่า KB สี่ นะครับ KB สี่ KB สี่ เอ่อระบบจุดนะครับ ตัวนี้อัปเกรดมาเป็น automatic นะครับ คือไม่ต้องใช้ปืนจุดเองไม่ต้องใช้ปืนจุดเอง ไม่ต้องใช้ไฟแช็กนะครับ เป็นแบบ automatic เปิดปุ๊บติดเลยนะครับอ่าแล้วก็มี อ่าสแตนเลส นะครับสแตนเลสตัวนี้เป็นสแตนเลสอ่าสามศูนย์สี่นะครับ เกรด หนา ศูนย์จุดแปด มิลนะครับ ทั้งตัวนะครับ ทั้งตัวมีถาดนะครับ มีถาดรอง เศษอาหารได้นะครับ ก็ ถาดก็สแตนเลสนะฮะ เราดึงออกมาล้างทำความสะอาดนะฮะ หนานะฮะ เป็น นะครับ แล้วก็ ตัวเตานะครับ จะให้สังเกตนะครับ เตานะครับ ใต้นี้ตัวขานะครับ หมุนได้ หมุนได้สี่มุมเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเตาเนี่ยมันขาเนี่ยมันสามารถหมุนเป็นเป็นเกลียวอ่ะขึ้นลงเพื่อปรับระดับว่าเอ่ออยากให้ข้างหน้าเอ่อสูงกว่าข้างหลัง อยากให้ซ้ายเอ่อมันพื้นที่มันไม่เท่ากัน เราก็สามารถหมุนปรับได้เลยนะครับ เอ่อ ตัวนี้นะครับงานภายในเป็นเดินระบบเป็นท่อทองแดงนะครับ เอ่อข้อดีของมันคือ สำหรับจานด่วนไฟแรงนะครับ ครัวที่ทำอาหารหนัก พื้นที่ครัวเยอะนะครับ แล้วก็กึ่งร้านอาหารหรือจะเป็นร้านอาหารเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ ผมให้ดูเป็นขนาดแล้วกันนะครับ ขนาดอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขอไปที่ขนาดนะครับ ตัวนี้นะครับมี ความกว้างนะครับ ความกว้าง ความกว้างหรือว่าความลึกเนี่ย จากผนังนะครับ เข้ามาหาตัวเนี่ย วัดจากตรงนี้เนี่ยตีนะครับ ตัวขอบเนี่ยสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ถ้าเรา วัดจากตัว บ่าหลังนะครับ ตีไปประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ส่วนความความยาวนะครับ ความยาวก็จากซ้ายไปขวานะครับ อยู่ที่เก้าสิบเซนติเมตรนะครับอ่าทีนี้ความสูงนะครับ ความสูงเราวัดเป็นสูงหน้าเตาก่อน นะครับ สูงหน้าเตานี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ สูงหน้าเตาสิบเจ็ดเซนติเมตร ส่วนสูงนะครับ สูงรวมบ่าสูงรวมบ่านะครับ บ่าหลังนะครับยี่สิบสี่เซนติเมตร อ่ายี่สิบสี่เซนติเมตรนะครับ โอเค แล้วก็อ่ะเราให้ดูบ่าหลังหน่อยนึง บ่าหลัง วัดจากตัวเตานะครับ ขึ้นไปประมาณหกเซนติเมตร นะครับอ่ะประมาณห้าหรือหกเซนติเมตรอ่ะทีนี้ เอาตรงนี้ด้วยเผื่อบางท่านมาถามเข้ามานะครับ กระทะนะครับ กระทะของ KB4 เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย เอ่อยี่สิบห้าเซนยี่สิบหกเซนยี่สิบหกเซนติเมตรนะครับ ส่วนตัวเนี้ยตัวขาในเนี่ยมันจะวางหม้อได้ไหมหม้ออ่าหม้อที่เป็นหม้อเล็กอะนะครับ อ่าหม้อเล็กเราตีไปว่า ประมาณ อ่าไม่ต่ำกว่าห้านิ้วแล้วกัน นะครับห้านิ้วนะครับ คือคือคือหม้อต้องใหญ่กว่าห้านิ้วอะ คือถ้าเล็กกว่าห้านิ้วเนี่ยมันจะ ลงลงไปมันจะลงไปในแอ่งนี้นะครับคือก้นมันจะยุบลงไปเพราะฉะนั้นหม้อถ้าเล็กเนี่ยก็ต้องเป็นเป็นหม้อเบอร์ไม่ต่ำกว่าห้านิ้วนะครับหรือว่าพูดง่ายๆสิบ อยากให้เป็นสิบ สิบสี่เซนติเมตรขึ้นไปแล้วกันสำหรับหม้อนะครับอ่ะโอเคทีนี้เตาห่างกันแค่ไหน เตาห่างเตาห่างกันสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ อันนี้ผมวัดขอบขอบขอบตรงนี้มาถึงขอบตรงนี้นะครับสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ อ่าทีนี้อ่ะเอาตรงนี้ด้วยอ่ะเผื่อบางท่านถามนะครับ อ่าอาจจะเอาไปวัดไซส์กับเครื่องดูดควันก็ว่ากันไป นะครับ center ของหัวเตาทางซ้ายมาถึงทางขวาสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขอขยับไปให้ดูด้านหลังมั่ง อ่าด้านหลังนะครับ ด้านหลังต่อตรงตรงกลางอย่างนี้เลยนะครับ หันหลังนี้ตรงกลางนะครับกลางเตานะครับ พอดีผมต้องขออนุญาตขออนุญาตต้องขออภัยจริงๆพอดีไม่มีโต๊ะที่จะวางเพราะว่าเตายาวมากนะครับเก้าสิบเซนให้ดูด้านข้างนะครับ หนา นะครับแล้วก็มีขาที่เราบอกว่าเเราสามารถหมุนเขาได้ นะครับปรับขึ้นลงนะครับแล้วก็ อ่ะหัวเตาจะงาน งานนี้เลย นะครับตัว K นะครับ เขาเรียกว่า K นะครับ อันนี้ชื่อบริษัท อ่านะครับ เป็นชุดแมกนิโตนะครับจุด automatic ข้อดีนะครับคือมันเป็นงานไทย เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย เราซ่อมมีอะไหล่เปลี่ยนตลอดนะครับ เค บี พวกนี้เป็นถือว่าเป็นเป็นมาตรฐานเลยนะครับ อ่ะจะ ประมาณนี้อ่ะโอ้ อ่ะเดี๋ยว มาถึง ตอนจะทดสอบนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทดสอบ ตัวการจุดไฟนะครับก็ ให้ดูตัววาล์วเปิดปิดนะครับ ตัวนี้เป็น automatic นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องกดดันเข้าไปเหมือนเตาแก๊สบ้านทั่วไปนะครับสามารถบิดแบบบิดไปทางซ้ายเลยนะครับ บิด เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ บิด อ่าแค่บิดนะครับแค่บิด นะครับเอาแรงเอาแรงอันนี้แรงแล้วนะเดี๋ยวเอาแรงกว่านี้แรงกว่านี้เราบิด เราบิดลงนะครับบิดไปทางซ้ายเพิ่มนะครับ นี่ อ่า นะครับทีนี้เราอุ่นอุ่นอ่ะอุ่นหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตเบานะครับ เบาเบาเบา โอเค อ่ะประมาณนี้ทอดไข่ได้อยู่ นะครับอุ่นนะครับอุ่นอุ่น อุ่นถ้าเป็นนาฬิกาก็สัก สิบโมงแล้วกันนะครับปิดก็ออฟ เรียบร้อย อีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะอันนี้ เก้าโมงนะครับ ไฟก็ จัดหนักมาเลยแล้วก็ลงไปหน่อย ลงไปแบบเพิ่มนะครับเพิ่มเพิ่มแรงเพิ่มแรงอ่ะเพิ่มแรง นะครับลงลง ก็เกือบเกือบหกโมงเย็นนะครับอันนี้เป็นแม็ก แรงสุดดูไฟหมุนเกลียวขึ้นมาเลย นะฮะตัวนี้เป็น ไทยนะฮะไม่ใช่ของ ประเทศไม่ใช่ของจีนนะฮะอันนี้ของไทยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเพราะว่าตอนนี้ร้อนมาก นะครับเดี๋ยวหัวทางนี้มั่งอ่ะ บิดเลยนะฮะไม่ต้อง ไม่ต้องไป ดันเข้าดันออกนะฮะ ตัวนี้จะเป็น อ่ะอันนี้ก็คือแรงแล้วแหละ นะครับแต่ว่าเราเอาลงหกโมง ผมขออนุญาตนะ อ่านี่ ประมาณเกือบหกโมงอ่ะนะฮะ ให้ดูไฟนะครับ โอ้โห นะครับคือสี่ เค บี สี่ กับ เค บี ห้า เนี่ยความแรงไม่แทบไม่ต่างนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตปิด อุ่นอุ่นอุ่นนิดนึงอุ่น อ่ะ อุ่นแบบ เจียวไข่ นะฮะแล้วก็อยู่ที่มือเราอะนะฮะ ค่อยๆปรับโอเค นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเราจะ เปิดสองเตาพร้อมกัน นะครับ ไปเลย นะครับปั้ง อันนี้ผมไม่เปิด ยังไม่เปิดสุดนะเป็นเปิด ธรรมดานะครับดู นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอเป็นโหมดปิดไฟหน่อย นะครับ ประมาณนี้นะครับเอาแรงสุดเลย อ่า ประมาณนี้ไปเลยนะครับ เค บี ห้า อ่า เค บี สี่ นะครับ automatic สวยๆครับ โอเคครับวันนี้ปริญญาพานิช ฝากไว้ด้วยนะครับ ติดต่อเราได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า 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 เก้า แปด ห้า ห้า นะครับ ท่านสามารถเข้า Google พิมพ์ว่าปริ